วันนี้บอกเลยว่าชาวนาของเราเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ เนื่องจากว่ามี perk ที่ช่วยให้ชาวนาของเราเนี่ยไม่ต้องใช้หุ่นไล่กาอีกต่อไป โอ้โห ชาวนาตัวจริงว่ะ เอาละครับ คราวนี้เนี่ยผมจะสร้างแบบยับยับแล้ว ตอนนี้มีทั้งหมด 67 coconut ครับ ก็จะได้ EXP วันละ 13,500 ครับ โดยประมาณฮะ โอ้โหฟักทองเพียบหากใครสงสัยว่ามีถังอยู่เท่าไหร่ ใส่ได้เท่าไหร่กี่ชิ้น ตอนนี้ผมทำขวดแก้วไป 509 ครับ ดูซิว่าหมดหรือเปล่า ถ้ามันหมดก็คือ 500 บวกบวก ไล่ใส่ครับ บางอันเนี่ยใส่แล้วมันได้แค่2นะครับ ก็เลยแบบโอ้โหต้องวนอีกรอบหนึ่งอ่ะหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วโดจาฮะ มันจะมีบางอันที่แบบว่าใส่2นะฮะ เนื่องจากว่าลากเมาส์เร็วไปหน่อย ซึ่งนั่นก็แปลว่าเราสามารถผลิตฟักทองที่เป็นใส่ขวดนะครับ ได้ 500 บวกบวกต่อวัน ตีสักกระปุกละ200ครับ ก็100,000อะเนาะ ฟักทองฮะ 4,069 นะครับ แล้วก็แบบแปรรูปครับมี 1,769 เลยฮะ แต่ราคาจะดีกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ ลองขายกันดู 800,000 แค่นี้จบได้แล้วเลยครับ <laughs> หรือเหลือ ส่วนฟักทองฮะอ่ะลองขายกันดูครับ 900,000 ฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับ ชาวนา farmer เล่นไม่ยากนะฮะ